ตั้งแต่ตีนมีดนี่แหละ
นะ นี่ละ
มาดูมวยวัดแสน
สวัสดีครับผมพี่น้อง มื้อนี้พวกพ่อครับอีสานออดหลอดอีกคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้มีเมนูเด็ดๆให้พี่น้องในเมืองอีกแล้วเป็นเมนูบ้านๆเฮาเด้อพี่น้องเด้อหลังจากเฮาไปใส่เบ็ดกันมาเฮาก็เอามาเฮ็ดเมนูกินครับผม สงสัยอยากออกกล้อง เด้อมึงเด้อเอ้าเดาขากัน เฒ่าแล้วน้ำตาลเฒ่าแล้ว ปึ๊บ
ดีครับผม
ลุงแบงค์บ่วงหนูหมานครับผม
หนาว
ใส่เสือฟันไว้หลุนเนาะ
หนาวหนาวหนาวยิงไฟพี่น้องปลาดุกใหญ่เพิ่นได้มา บ่ได้ไปน้ำเพิ่นดอกเมื่อคืน พักผ่อน
ปักฟอน
พักผ่อน
มาโมเมนยันถึงนอกบ่
บ่ได้ย่านบ่เรือ ยังสิเจอใหม่อยู่กับเฒ่าแก่เดี๋ยวนี้ สิท่าวัดกันใหม่อยู่
แต่
คือแก้วโลนหม้อ
ว่าผมบ่แข่งน้ำเด้อ
บ่หันบ่
ผมหูตัวดีอยู่
บุ้ยยอมออกโตก่อนเลย
ออกตัวก่อนแล้วเนาะ
เนี่ย
นี่แหละครับผมพี่น้องครับปลาดุกยักษ์เฮา ปลาดุก
ดุกหน้าเด้นี่ดุกหน้าแต่ว่ามันเอาตัวใหญ่เนาะ
ดุกหน้า ไงครับดุกเรานี่
บ่มันเกิดมาโดน
เกิดด้นแล้ว เกิดด้นคือลุงแบงไงเนาะ
ก็บ่ละ ยังเป็นบ่าวอยู่ เดี๋ยวสิพาวัดเพิ่นก็เพิ่นอยู่เดียน
บ่
ยังแนวกิ้งเลย
เถาแก่ว่า
เพราะว่าลองเซิร์ฟให้เพิ่นซื่อๆบ่
ได้เสมอว่าแต่เฒ่าแก่ว่า
โอ้
ตอนนี้เฒ่าแก่เฮากำลังหุงข้าวครับผม แก่เฮาครับผมพี่น้องครับ
สวัสดีครับพี่น้องทุกคน โอ้ยบรรยากาศดีแฮะคุณ หนาวหนาว
มื้อนี้ฝนตกครับผมมื้อนี้
ฝนตก ไม่ใช่เขา
อันได้ยินคำถามลุงแบงค์อะเนาะ
นี่เร็ว อุ้ย มวยวัดมาเลยมวยวัดสิหันแข่งอยู่วะ มวยวัดมาหันแข่งเลยมวยวัด มวยวัดมาหันแข่งมาเลยมวยวัด
กันย่อมกันสิย่อมก็ย่อมแต่หัวปี้พี่
นี่
ยอมแล้วว่าฉันก็ว่าไป
แต่ครับผมพี่น้องครับเมนูแซ่บๆเฮาครับผมมื้อนี้แบบบ้านๆเมนูบ้านๆลาบปลาดุกไงครับผมกิน3คนนี่กับตำบักหุ่งนี่ก็สุดยอดแล้ว
นั่น
นี่ จะดูมวยวัดได้ดิ มวยวัดได้ดิ
กินน้ำมวยวัดไปก่อน
ว่าดู
ก็ให้ได้นี่แม่ก็ให้
ถ้ามันบ่ขาด มันได้อยู่เลยถ้ามันถึงเลยว่ะ
ให้พวกเจ้าได้ก่อนคันข่อยได้พวกเจ้าบ่อยากไปนำแล้วเนาะ
น้ำตาล โอ้ยเนาะอยากเมื่อบ้านที่นี่โอ้ ครับผมพี่น้องครับ จังหวะนี้ <coughs> เครื่องปรุงหลักเข้าพร้อมแล้วครับแต่เฮาสิใส่อยู่บ่นี่หือ
บ่
บ่ได้ใส่เนาะแต่เอามาให้พี่น้องเห็นเนาะ
บ่ได้ใส่
เอาไปเบิ่งซิ
ที่เด็ดที่เด็ดเด่น
เฮาสิใส่อยู่แต่ตอนนี้ให้พี่น้องได้เห็นในเมืองในแง่งนะพี่น้องนะ รสราชาแต่มื้อนี้เฮาสิลาบปลาดุกครับผม แซ่บๆเด้อพี่น้องเด้อ วัตถุดิบ ตัวนี้สำคัญที่สุดคือ ขมิ้นเหลืองครับผมแล้วก็พริกสด พริกป่นเหลือข้าวคั่ว บ่กล้าแกะออกเพราะว่าย่านมันเปียก เอาละขั้นตอนต่อไปเฮาสิสับปลาดุกให้ละเอียดครับผมไปที่นี่ แซ่บๆเนาะลุงแบงเนาะ
แซ่บ
คือจังหนาวแต่ครับ
หนาวที่คนเลือดน้อย
โอ้ยหนาวปานไม่รู้เด้อโหลด มื้อนี้ฝนตกเด้อครับผมพี่น้องครับเมนูเฮามื้อนี้ปลาดุกนา หน้านี่หน้าแท้เด้อครับผมเนื้อมันแก่นๆแบบนี้แม่นบ่ลุงแบง
หนาวแล้วเพราะว่า
<laughs> มื้อนี้ฝนก็ตกครับผมพี่น้องครับ ติดตามดูครับเมนูแซ่บๆของเฮาก็สิสับเนื้อบัด
พายุเข้าพอดี
เบิ่งบรรยากาศรอบๆข้างนะครับผมพี่น้อง น้ำเต็มก็หน้าเฒ่าแก่ล่ะ น้ำเต็มแล้วครับ
ทางบุรีรัมย์คือสิตกอยู่เนาะที่รุ่น ฟักปลาดุกลาบปลาดุกตั้งแต่ตีนมีดนี่แหละ
ครับผม ระหว่างรอลุงแบง อันนี้ สับเนื้อปลาดุกเขาก็เอาโครงกระดูกกับหัวมาต้มน้ำปลาแดกครับผมพี่น้องครับ น้ำปลาแดกนี่ผมสิใส่ ขมิ้นเหลืองไปนำครับผม กันความข้าวมัน ความข้าวขมิ้นเหลืองนี่ใส่แท่นข่าตะไคร้ก็ได้ครับผมถ้าใส่ขมิ้นเข้าไปนี่จบข้าวเลยความข้าวนี่สิบ่มีครับผม ซอยใบมะกรูดครับผม เฒ่าแก่เฮาเก็บผักมาแล้วครับผมพี่น้องครับ โอ้ได้กันหอมดีเนาะ
ดีนี่แม่ ฝนตกก็บ่เปียก
<laughs>
แต่ว่าถ้าบ่กลางนี่เปียกได้หรอ
คันบ่ตากฝน
บ่ถ้าบ่กลางนี่เปียกแต่ว่าการกลางฝนนี่การมีคันโฮมนี่โอ้ยโอเคเลยจังซี่เลย
โอเคครับผม จังหวะนี้เฮาสิปรุงแล้วครับผมพอดีเดี๋ยวลุงแบงต้องไปรับลูกชาย เดี๋ยวเฮาต้องฝ่าวนะครับผมพี่น้องครับ เดี๋ยวเฮามีภารกิจต่อเย็นนี้เฮาสิไปใส่เบ็ดแข่งฝนอีกอยู่ ก่อนอื่นราชาชูรสใส่ลงไปก่อนเลยครับ ไม่ต้องใส่หลายครับผมใส่หน่อยๆก็แซ่บแล้วแต่ว่าใส่หลายมันยังแซ่บกว่าเก่า พริกสดใส่ลงไป แล้วก็ ตัวนี้เป็นขมิ้นเด้อพี่น้องเด้อ ขมิ้นครับผมขมิ้นเหลืองนี่ได้ตัวนี้นี่จบคาวเลยข่าตะไคร้ถ้าเฮาบ่มีเฮาก็บ่ต้องใส่ก็ได้แต่ว่าเฮาใส่ขมิ้นเข้าไป นะ พอดีข่าตะไคร้เฮาดับ ไปแล้ว <laughs> อ่ะพริกป่นลงไปครับผม ข้าวคั่วลงไป หอม หัวแดงใส่ลงไปครับผม แล้วก็โคเลให้เข้ากันน้ำต้มปลาแดกนี่ผมใส่ลงไปเลยเด้อพี่น้องเด้อ นี่ละ มึง หอมขึ้นมาเลย กลิ่นหอมขึ้นมาเลยครับเนี่ย น้ำมันสิโอยตัวโอยตัวจังหน่อย กินกับข้าวเจ้าครับผมไอ้ทางบ้าน อันหมู่ผมนี่กินข้าวเจ้าเป็นหลักบ่ได้เฮ็ดนาข้าวเหนียวเนาะ ข้าวเหนียวก็ไปซื้อโลละ40กว่าบาทนี่อ่ะ หลังจากนี้ก็ใส่หัวหอมลงไปเลยครับ บ่ต้องชิมก็ฮู้ว่าแซ่บแล้ว เหลือบักนาว มะนาวใส่ลงไปสัก2แว่น โอเค เนี่ยครับหน้าตาจะออกมาเป็นลักษณะแบบ คือเห็ดหนังสั่นลุงแบง
ไอ้ยันมันบ่งที่ตาข่อย แต่ว่า ข่อยบ่ให้เฮ็ดรถบักพริกขวมได้มื้อ
บ่
บ่ต้องขวมเนาะ
โอ้สัมพ่อดอกตั้มบักพริกให้ <laughs> โอเคติดตามดูครับ
พยาน รถบักพริกขวม
เขาติดตามบักทัวครับผมแต่ว่าลุงแบงเราตำบักพริกให้ได้มื้อนี้ ฮึบ เป็นไงลุงแบง
แซ่บอยู่แซ่บอยู่ ป้า ปลาดุกมวยวัดแซ่บเนาะ
โอ้ย บ่แซ่บไว้สิว่าจังได๋เนาะ
ปลาดุกมวยวัดแซ่บอยู่ แม่เราจะได้เบิ่งป้าน้ำบาวสารบ่
บ่ได้เบิ่ง
รถเสื่องไว้เดี๋ยวตัวใหญ่
เพิ่นปิดไว้เพิ่นบ่ให้เบิ่ง
เพิ่นลากเครื่องไว้อีกหม่องหนึงไว้หมู่เห็น
เออ เพิ่นปิดไว้ได้เพิ่นบ่ได้เห็นเลย
มันก็ลอยเอาขึ้นรถ
อันนี้เอานิสัยเจ้าของมาใส่มันเนาะ
โอ้ย
เป็นไงครับเจ้าแก
ครับ ครับปลาดุก ปลาดุกหน้าครับปลาดุกไง
โอ้ มาครับผมพี่น้อง
มามาพี่น้องกินข้าวนำกันมาสวย
ทั้งข้าวสวยทั้งข้าวง่ายพร้อมกันเลยนี่ผม
นี่นี่นี่เด้อ มาพี่น้องเอ้ย
โอ้ยเอ้ยมากยังนี่
ปลาจิกลุงแพง
มา
มาจิกมาจิกครับ
ต้องต้มอยู่
อืม อืมนี่ต้มปลา ต้มปลาแซ่บบวบ อืม
ข้าวเหนียวเนาะ
อืม
มันใจเขาข้าวเหนียวมันตั้งเลย
นี่ก็แซ่บเนาะ
ข้าวกินข้าวเจ้ากินข้าวเจ้า
อืม เมื่อกินข้าวท่ามกลางสายฝนครับผม แต่ว่าเขาก็อยู่ในเถียงอยู่หรอกว่า
แต่ว่าบรรยากาศ มันก็ตานอนเนี่ยเนาะ
งาน
วันเที่ยงว่า ว่า
น้ำตาลมึง
เอากันเอาแบบ
นี่คือต้มปลาครับผม ต้มปลาแซ่บบวบ ส่วนจะเป็นลาบปลา
ลาบปลาดุกมวยวัด
ลาบปลาดุกมวยวัดว่าซั่นลุงแบงว่า
แต่ว่าเพิ่นเพิ่มกันขึ้นมาแล้วล่ะ
บ่
หูแล้วล่ะว่าเมื่อวันจะบอกสับละ
จากมวยวัดเป็นมวยสนามแล้วครับ
จะบอกดูหลายหูแล้วล่ะ
นะพี่น้องครับ แซ่บๆเหมือนกัน
มาพี่น้อง ลาบปลาเมื่อวันตัวละ เบิร์ดทาอะไรเนี่ยด้วย โอ้ยมา พี่น้อง
แซ่บคือเขา
ให้กินเมืองล่ะป้ามวยบานจะข้ามมึงเนี่ย
แซ่บอยู่แซ่บอยู่ เรื่องนี้จะเลื่อนกันในเพิ่นเป็นมวยสนามแล้วล่ะ
บ่
เพิ่นเริ่มจิครับเพิ่นเก่งเพิ่นเก่งยอมรับเพิ่นกัน
เราเก่งมาแต่ไหนแล้วแล้วความหมานี่มาแต่ไหนแล้ว
เขาบอกปากซื้อ
โอเคครับผมพี่น้องเดี๋ยวเรากินข้าวกันครับผม หูซึกว่าข้าวเนี่ยแหละจักหน่อย
นั่นอย่าว่าข้าว อันที่ว่าพักยกกับพักโลด
เออพักยกเนาะพักยกให้น้ำเนี่ยเนาะครับผม <laughs> เป็นบอกครับตะแก
แม่นโอ้ แต่ว่าสันในที่ไหนหรอ
ดูที่ไหน
โอ้แต่ครับ ดีใจละผมว่าดีใจละผมบอกว่า
เราไปถึง
โอ้แต่ว่าเขาพาอีสานเนี่ยนะ ได้ ให้น้ำตกพายุดี
คุณกันบุญ
เป็นจังหวัดเนี่ยว่ะ
เอาละครับผมพี่น้องมันที่เขาท่ามกลางสายฝนแต่ว่าเขาอยู่ในเถียงเนาะ
ตายเขาเขาเลย
ฝนก็มากคือเก่า แกต้องขอ บอกพี่น้องไปซ้ำนี่ก่อนเด้อฝากพี่น้องไปซ้ำนี่ก่อนเพราะว่ากล่องตัวนี้ มันต้านอันฝนแห้งหมดเลย ครับผม จะได้ก็ฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์กด subscribe ให้เด้อพี่น้องเด้อลมไม้แห้งแล้วครับผม
ขอมอบส่งมอบ ความอร่อยมอบผลิตภัณฑ์ใหม่จากราชาชูรสนะครับให้กับทีม อีสานออดหลอดนะครับก็ฝากด้วยนะครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ